ในปีพุทธศักราช 2538 คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษา โดยเป็นกองทุนลักษณะหมุนเวียน และเริ่มดำเนินการให้กู้ยืมครั้งแรก ในปีการศึกษา 2539 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2541 จึงประกาศพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาขึ้น โดยเป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง และมีภารกิจหลักในการส่งมอบโอกาสทางการศึกษา แก่นักเรียน นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ตลอดระยะเวลาการดำเนินภารกิจดังกล่าว กองทุนสามารถกระจายโอกาสทางการศึกษาไปยังนักเรียน นักศึกษาทั่วประเทศกว่า 4 ล้านคน ซึ่งใช้งบประมาณไปแล้วกว่า 4 แสนล้านบาท และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการตลอดกระบวนการกู้ยืมเป็นไปอย่างสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงเป้าหมาย และสะท้อนความต้องการของนักเรียนนักศึกษาอย่างแท้จริง ในปีพุทธศักราช 2551 กองทุนจึงได้นำรูปแบบการกู้ยืมเงิน ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตอันทันสมัย เพื่อตอบสนองการดำเนินภารกิจให้สอดคล้องกับโลกปัจจุบัน โดยเรียกว่าระบบ e-Student Loan ซึ่งได้รับความร่วมมืออันดีจากสถานศึกษาในฐานะผู้พิจารณาคัดเลือกไปจนถึงอนุมัติการกู้ยืม และธนาคารผู้รับจ้าง ในการบริหารจัดการเงินกู้ยืม ทั้งการกระจายเงินไปยังผู้กู้ยืม และรับชำระเงินคืนจากผู้กู้ยืม ได้อย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย นอกเหนือจากการให้โอกาสในการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา ในรูปแบบกองทุนกยศ.แล้ว แนวนโยบายในการส่งเสริม และสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา ที่ศึกษาอยู่ในคณะสาขาวิชา ที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงานภายในประเทศ เช่น วิศวกร สถาปนิกและการออกแบบ ช่างอุตสาหกรรมต่างๆ ไปจนถึงอาชีพเฉพาะทาง เช่นแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ในสาขาต่างๆ และอื่นๆ ที่ครอบคลุมกว่า 1,000 สาขาวิชา ภายใต้รูปแบบกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ผูกกับรายได้ในอนาคต หรือกองทุนกรอ โดยการดำเนินงานกองทุนทั้งแบบกยศ.และกรอ ถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรภายในประเทศ ให้มีความรู้ ความสามารถ และศักยภาพที่แท้จริง เพื่อรองรับการเปิดประตูสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียน ที่เรียกกันว่า ASEAN Economic Community หรือ AEC ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นส่วนสำคัญในการรองรับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงาน และมีความหลากหลายยิ่งขึ้น โดยนักเรียนนักศึกษา ผู้กู้ยืมเงิน ทั้งแบบกยศ.หรือกรอ นอกเหนือจากการได้รับโอกาสในการศึกษาแล้ว ยังคงต้องมีภาระหน้าที่ในการชำระเงินคืนกองทุนตามกำหนดระยะเวลา เพื่อเป็นการส่งมอบโอกาสที่ดี กลับไปยังนักเรียนนักศึกษารุ่นน้องๆ ให้ได้ใช้ประโยชน์จากเงินหมุนเวียนนี้ ตามวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งขึ้น เพื่อให้กองทุนนี้อยู่คู่กับการศึกษาอย่างยั่งยืนสืบไป กองทุนเงินกู้ คู่การศึกษา จับจ่ายรู้ค่า ถึงเวลาใช้คืน